หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครบแล้ว ยังไม่ครบเลย
อย่ามาแอบดูลูก ไปนั่งดีๆ
จะดื้อ
ถ้าขี้โกงไม่เล่นด้วยแล้วนะ
ไม่แปดเองนี่
ไม่ใช่ หนูจะดูหน้าจอแต่หนูไม่
แปดเอง
จะ
ใบชาได้เก้าแล้วเหรอ
อย่าง
ไหนดูหน่อยหนึ่งสองสามสี่
อืม ใบชานับมั่ว
ห้าหก เจ็ดแปดได้แปดแล้วทำไมหนูไม่ได้ของดีเลยแฮะ
อ้าวได้สีฟ้า
ตาใคร ตาโกปิกก่อนเพราะโกปิกชนะ
แล้วก็ตาหนู
รีเวิร์ส
เดี๋ยวแหละไปหาใคร
ใบชา
ดูก่อนว่ามีแปดหรือเปล่ามีแปดเคไม่บอก
อ่าเหรอ ตาใครอ่ะแบบพิงใช่ปะ
อืม
หนูลงไปห้าหมื่น
ไม่มีข้อเจน
ตากบเป็นไม่ใช่เหรอ
ตาใบชาแหละ
ตาใบชา
ไม่มี
ตาคอปิก
ไม่มี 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 ไม่มี
ตาโกปิกเหรอ
อืม
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
สีอะไร
สีเขียว กี้ทำไม
หนูมีของดีในสีเขียว
อ่ะสีเขียว
แล้วก็ตาหนู
ใช่
บวกสอง
เป็นบ้าปะเนี่ย
บอกแล้วว่ามีของดี
เฮ้ยบวกสองโกปิกก็มีสีเขียวอะลงได้ปะ
อย่า
นะ
ถ้ามีสีเขียวก็ลงได้ดิ
ได้
งา
แต่ว่าก็ต้องหยิบสองใช่ปะ
ใช่
อย่าแอบด
ตาหูนูเหรอ
ตาแปะปิงไม่ใช่เหรอ
ตาหนูหรือตาแบบนี้
ตาแปะปิง
อ่ะสองสีฟ้า
สีฟ้าสีฟ้าสีสีฟ้าฟ้าสีฟ้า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 
อ่ะสีแแดงบวกต่อ
ใคร
ตามใบชาหยิบ แล้วก็ลงสีแดงด้วย
แดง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 เออนะตาหนูเหรอ
ใช่
สีแดงไปเลย
ตาใคร
โอปี
แล้วก็ตาแบบนี้เลขอะไร
หก
ขอหา
ดูขีดล่างดิขีดล่าง
ขอหาเลขหกไม่มีนี่
เฮ้ย
ตาแปดปิงใช่ปะ
ใช่
หนูบอก
ก็ก็บอกโกปิงไงก็ตาม
อ๋อ
อ่า
แบบปิงไง
บล็อก
ส่งน้ำหน้า
เจ็ดหกเจ็ดสี่สามสองหนึ่งตาหนู
ใช่มาประชา
ตาแปะปิง
ตาแบบปิงเหรอ
ตาหนู
เออ ตาแปะปิง
ตาหนู
อ่ะตาหนูละ
ก็ฟิกหนูไม่ใช่เหรอ
เอ้ย เลขอะไร มั่ว เลขสี่
ตาหนูไม่ใช่เหรอ
ก็ตามหนูไงเลขสี่
เลขสี่กับสีฟ้ามีไหมเฮ้ยมาหน้าดี
เรากดปิ๊ก
ๆไม่มีเหรอ
อย่างนี้ให้มีสิบ้า
มีเปล่าอาประชา
ขอดูก่อนว่ามีเลขห้าหรือเปล่าไม่มี
อาโกปิกอ่าบล็อก
บล็อกใคร
ไม่ใช่
บล็อกหนู
อย่างนี้ลงเลยได้ปะ
ได้
เสียอะไร
สีอะไร
สีแดง
เย้ก็ย้อนมาหาหนู
น้ำมาหักแปดปิงสิ
ไม่ใช่ย้อนมาหาหนู
น้องมาหาหนูแรงหนูเพิ่งลงไปไงแล้วย้อนกลับมาหาแปดปิง
อาจริงมันย้อนกลับมาหาหนูไม่ใช่เหรอ
อ่าบล็อก ไม่ไม่ได้เด็กสีแดงดีกว่าลืมอะเหลือ UNO
โอ้ยยังยังยัง
เหลือใบเดียว
ตาใครอ่ะ
ตากบปิ๊กไงย้อนมาหาแปดปิงแล้วก็ลง
ไม่มี
นันตำดำตำปูจำไปดำดำปู
ตาประชา อย่าทำให้ยับดิ
ดำ
สีแดง UNO
ดำดำปูหนู
เดี๋ยว
อ้าวเอาไหม
อ่ะ
หนู
อ่าตาโกปิ๊ก
อืมหนู
ตาใบชามาตาโกปิ๊ก
เนี่ยเนี่ย
ตาใบชา
UNO
หนูอ่ะ
ตาใคร
ตาหนู
ตากอปิกไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เมื่อกี้ใบชาลงไปแปะไม่ใช่หรอแล้วแปะเป็นลงแปะก็ตาโกปิ๊ก
อ่า ไม่ใช่หรอกไม่
หมดแล้ว <laughs> ชนะ
อ่าอ่า
ทำดีๆ
อ่าอ่า